ก็แล้วแต่บางอันก็ดีบางอันก็ไม่ดี แต่ตอนเย็นตอนเนี้ย
มันหลอกกูให้กูดรอป
ตอนเย็นแม่งคนเล่นเยอะนะเว้ยตอนนั้น
เพื่อ
อยู่ไหนกันนะครับ
นั่นไง ไอเปรมอยู่ไหนอะไอเปรมเล่นได้เหรอ
เปรมนี่ไงเปรมนี่ไงเนี่ยมันเรายืนเรียนกันอยู่3
ได้
คนอะ
ไหนไอเปรม
ก็นี่ไง SOEI ไง
ชื่ออ่านอะไรเนี่ยมึงตั้งชื่ออะไรเนี่ย
โซอิ
เฮ้ยตัวโคตรกากตัวโคตรกากตัวผู้เล่นใหม่โคตรกาก
กากอะไร
มา let's go
ตัวโคตรกาก
มีของป่ะขายของอัพเวลกัน
ดูตัวกูดูตัวกู
อะไรมันก็เหมือนตัวกูนั่นแหละ
ขายของกันขายของกัน
ขายของอัพ
สีอะไรโกงสีอะไรไม่โกงอ่ะ
สีทองไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้มึงมีของลุงแล้วเนี่ย
ไม่ขายของหรือขาย
ของ
อุ้ย
อาวุธอ่ะ
ขายอาวุธขายของเท่ากันขาย
เยี่ยมเลย นี่มันแหลกกว่า
เก็บสองอันนี้ไว้ให้มึงแหลกเหรอเบมเอาเด
เซล
frame rate มันน้อยจังวะ
เกียร์
ปรับกราฟฟิก
กูขายของม่วงหมดเลยนะ
ขายหมดเลย ของทองเฮียอะไรขายให้
อะไรกูมีแค่ของทองเนี่ย
ของทองขายไปเลย
ไอ้
อ๋อ
เหี้ยกูขายของทอง
มึงมีแค่ของทองเออลืม ขายไปขายไป เก็บไว้หรอก ไปก็ไม่น่าได้ใช้หรอก
แต่ระวังนะจะไม่
ขาย
กูเวล96ครับกูเวล96ไปไปเลยไอเปรมอะเปรม
yes
นะ
อยู่ไหน
ขอสัก120ได้ปะไม่เป็นไรเนี่ยแหละได้อยู่
ไอเปรมอยู่ไหนอะไอเปรมอะโอ้ยไหนไอเปรมวะ
ตัดไม้อยู่กูตัดไม้อยู่
เอ็มอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยไปเอาเข้าตีก่อนดิเราจะได้เห็นตำแหน่งกันเดี๋ยวสร้างตีดิ
ไอ้ตีก่อน P กด P มึงกูกด
ฮะ
ตีชื่อ SSA create กด T แล้วเชิญขอเข้ามาเลย เข้ามากด P
โอ้เวล79ข้อกากโอ้อาวุธกากกาก
กูเพิ่มไปแล้วเบม
เอ้ยใครเขาเตะกูออกดีตัว
ไม่มีนะ
ไอเปรม
กด T เพิ่มไปแล้ว รับกูยัง
เฮียใช้ตัวเริ่มต้นค่อยกาก
อะไรกูเพิ่งเล่นวันแรกเองอะไร
ไอเบมกด T
อะไรวันแรกกูก็ไม่เคยใช้ตัวนั้นอะ
เบมกด T กด T
แต่มึงต้องรับอะไร
กด T
กูไปสุ่มเลย
ฮะ
กดตัว T แล้วกด
กดที แล้วก็เข้าตี
S S S A เห็นป่ะ S S A แล้วก็กดขอเขาตีมา
เฮ้ยกูทำภารกิจฟาร์มไม้กัน
นี่มึงดูอาวุธแดด
เฮ้ยได้ภารกิจฟาร์มไม้
ไหนอ่ะ
กดรูปธงอ่ะเบม
กดตัวที
ขวาบนเห็นป่ะเห็นรูปธงป่ะ
อ๋อ
แล้วก็กด S A A จะมีรูปมันจะมี ตีชื่อ S A A
อืม
A S S A S S A
อืม
ไอบีมึงดูธนูลุงยิง
ไหนวะ กดตรงไหน
กดตัวทีอ่ะ
กดตัวทีดิ
กด ทีหรือพี
ท
T
ี
Thailand เออเนี่ยมาแล้วน่ะตีแล้วเรียบร้อย
เออ
มาพาตีบอสเนี่ยมา
เฮ้ยทำไมมันมีสัญลักษณ์กบกระต่ายด้านหลังอะทำไมกูเป็นกบอ่ะ
กูมันเป็นแรงเว้ยมันเป็นแรงเหมือนแบบลำดับห่วงโซ่อาหารอะ
โอ้ย เฮ้ยอ๋อกบกินกระต่ายนี่หว่าลืมกูกินไอเปม
กระต่ายกินกบไม่ใช่หรอกบที่อะไรกินกระต่าย
อะไรวะ
กบสมัยนี้ก็กินกระต่าย
ไหนกูอยากสุ่มตัวละครบ้างอ่ะ
กูต้องออกไปนะเลยโอ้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 ย
ดูเลยครับมึง
โอ้ยตีกู
ดูธนูมันดูธนูยิงโคตรรัวเลยมันเป็นเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ
มาลัดมาลัดมาลัดเลยกูไม่ลัด
เออเบมมึงมาแย่งไลฟ์กับกูดีกว่า
มาลัดเลย
ไหนวะ
ตายนะตายนะบีม
เอ้ากูแหลก
ลัดเลยลัดเลย
กูค้าง กูค้าง เอ้า
เออเก็บของเก็บ
ของลุงของลุง
กูค้าง
ของเก็บของ
ไอ้เหี้ยกูอยู่นั่นเรา
ของลุงของลุงเอ้ยได้ดับเอ้ยได้แหวนได้แหวนลุงเอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูอยู่ กูมันอยู่หน้าวาร์ปอะ
เอ้ามึงกดแซดหรือเปล่าหน้าบัฟคืออะไร
เอาดี
กู จอยรูอ๋อเข้าใจแล้วจ้ะ
ข้างขวาล่าง เจ็ดอะไรเจ็ดอะไร
เออ712096
0
เก้า
9
ออกมาแค่นี้แหละ
ก็เริ่มแม่งเลยทุกคนเลยดีดี
อ๋อ
ready เปมกด ready
มา ไหน ไหน
เลือกก่อนรีเลือกก่อน ตัวนี้เก่งมากกูบอกเลย
เนี่ยเหรอ
เออตัวนี้แหละเอวัน
ไหน ไม่ใช่ออกมาออกมา
ยิงไม่ได้อู้นึงกูแรกอะ
เป็นมึงแหลกเหรอเอาดี
เออ
มึงอยู่ไหนนะเบมกูยังไม่เห็นมึงเลย
อยู่ด้านบนอ่ะ
ด้านบน
มาเติมเดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
เอามึงรอก่อนดิ กูยัง
พร้อมยังหรือมึงแหลกเน็ตไม่ดีป่ะ
มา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 
มาพาไปตีตัวนี้หลบดีๆนะไม่งั้นตายนะตายแล้วเกิดใหม่บอกนะครับ
บอกคืออะไร
บอก
บอกก็คือหน้าเมื่อกี้มึงต้องวาร์ปกลับมาใหม่แล้วมึงจะเข้าตีเดิมไม่ได้ กูรอให้อยู่เนี่ยมา เดี๋ยวเข้ามาข้างใน แค่วุธสีเขียวๆอะบีมอันเนี้ยชั้นเนี้ย แค่วุธอันเนี้ยมันจะตีมันจะแพ้ธาตุมันแพ้ธาตุมันแพ้ธาตุนี้
อะไร กูไม่มี
มีไม่ใช่เหรอมึงขายหมดแล้วเหรอ
หามันแล้ว
ฮิวเลือดอะนะ
เฮ้ยมา ไม่ใช่เขียวๆที่มันเป็นตีกระจายอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอย่าโดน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 มันตีแรงอยู่ มันแพ้ธาตุสายฟ้าตัวนี้มันเป็นธาตุมืดแพ้ธาตุสายฟ้า
energy หมด energy หมด
ที่หมดรีเลย
เฮ้ยใครมีลูกน้องด้วยอะ
กู
go go go
กด N กด
ทำ
N
ยังไงอ่ะ กดเองคืออะไร
ซื้อมา
N คือเรียกลูกน้อง
เอ็นเหรอ
ตีหน่อยตีหน่อยคุณรีมันรีมัน
เฮ้ยกูมีตัวเฮ้ยกูทำไมลูกน้องกูกระจอกจังอะเฟียส
เอ้ยกูมีเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยกูมี
กูก็กระจอกกูไม่หนึ่งเหมือนมึงอะ
ไม่ลูกน้องกูเป็นตัวเหลืองๆโง่ๆอะ
เห็นปะเห็นปะ กูตัวสีส้มนะโง่ๆเหมือนกัน เห็นตายนะอย่าเดินลงโคนอย่าเดินลงโคนเดินลงโคนแล้วมันเจ็บ
อุ้ยอุ้ยเอ้ยกูมีฮิวกูมีฮิวไม่เป็นไรกูมีฮิว
อะไรฮิวอะไรฮิวอะไรกระทาฮิวกดตีกระทาฮิวกดตีได้นะเว้ย
มีจิ้ม เอ้ยจิ้มเพิ่มหน่อย อะไรนะ
กระทาฮิวกดตีได้
ดูแล้ว
ไปแล้ว
ไม่เกาะไม่เกาะ
เลยเลยพวกมึงก็ได้
ตาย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 
เต็มตายเต็ม
เต็ม
อ้า
ตาย
ตาย
กูฮิว
สวย สวยฮิวเพื่อนเดี๋ยวนอนตาย ไอตัวนี้ไม่ยากนะไอตัวนี้ง่ายสุดละสำหรับกูนะ รัดเลยรัดเลยรัดเลย
ปัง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 
โอ้ยโอ้ย
ปัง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  ปัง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 
เอาไป
รัดเลยเป็นนอนตาย ไป
ทำมาทำรัดเลยรัดเลย
กูหิวกูหิว
ยิวให้เต็มรัดได้ปะจะได้เวลเท่าๆกัน
เออ เออ
เต็มรัดเต็มรัดเต็มรัด
เอาดิ
นึงดิกูจะตาย
เต็มรัดเร็วเออเก็บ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 
ขโมยของกันอุ้ยของได้
รองเท้าไฟ
ขโมยตังค์ ขโมยขโมย
เอามาตัวต่อไป
เจ็บคอ
ตัวต่อไปใช้กระทาฮิวนะ
โอ้ยของโคตรกากเลย
โอ้ยโอ้ย
มึงได้รองเท้าไฟมาไม่ใช่เหรอเปม
รองเท้าไฟคือเหี้ย
รองเท้าที่เราใส่ดีสุดแล้วเพราะว่ามันในนี่ มันเดินแล้วมันจะฮิวเลือด ตัวนี้ยืนมุมขวาดีสุด
ไม่มุมซ้ายเป็นมึงไปมุมซ้ายก็มุมขวาใช่ปะ
ไหนมึงอยู่ไหน
เนี่ยขึ้นมาดิขึ้นมาดิเดี๋ยวขึ้นมา
มึงเถอะ โอ้ยก็จะตาย
จะตายนะตายไม่มีเกิดนะ ไอ้ทายฮิวดิ
เป้ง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 
ไม่มีเหรอ เรา ทายฮิวให้นึง
เป้งโอ้ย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 แรงแรงแรง
เฮ้ยโอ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 ้ย
ระวังตายอย่ายืนตรงกลางตรงกลางไม่ดีระวังโดนเลเซอร์มันตัน
นี่มีเลเซอร์ด้วย
ไหนคาถาฮิวอ่ะอ๋อ
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเอ้ย
แรงมากแรงมาก
ไอ้บีไอ้เหี้ยไม่ใช่กูนี่หว่า
มุมขวาดีหลบไปดีนะเนี่ยเดินไปวงกลมพยายามเดินไปวงกลม เดินวงกลมมันจะไม่โดน
เหี้ยอะไรคือวงกลม กูตายหายแล้ว
มันวน
นะ
น้ำแข็งมา
น้ำแข็งก็ออกไกลๆมันจะมีรูให้ออก
ไม่ทันแล้วกูตายเดินแทงไปเถอะน้ำแข็งไงโดนใกล้ๆเดินมาโดนเม็ดเดียวไม่เจ็บหรอก พยายามเดินตีไปเรื่อยๆเพราะเรามีฮิวระวังเดินมุมนี้มุมนี้โอ้โห
เฮ้ย โอ้ย
อ่าไม่โดนกู
ตรงนี้จะโดนจะไม่โดน
รู้รู้กูรู้เรื่อง
ไปมา
โดนแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ไอตัวนี้ง่าย
กูจะตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
ตัวนี้ยังง่ายอยู่
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมึงไปเจอตัวสีแดงอะไอโกเลมอะยากกว่านี้เยอะ
กูจะตายห่าตายโหงอ่ะ
เออ
ได้แล้วเลย
เออ
จะได้อาวุธตีลงไปเล่นกัน
เออ
ไปมาแล้ว
โอ้ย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 
เปรมมึงเห็นกูเดินปะมึงเห็นกูเดินปะ
ไม่เห็นก็กูไม่ได้มองเหี้ยเลย
เดิน เดินวนๆนะ ไอ้ก็ทายอยู่3คนโคตรขี้โกงเลยนะเว้ย
อุ้ยอุ้ยตายเหี้ยเลเซอร์แรงยังวะ
ระวังมันแรงเลเซอร์แรงมากเลเซอร์แรงมาก
เป็นไปอยู่ทางนั้นจริงหรือเปล่า
เป็นทางนั้นมันอันตรายนะเว้ย
อุ้ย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 
ตายไม่ตายไม่ตายดีๆไม่ตาย
เออ เออ
เออเออ
โฟกัสร้านหน่อยโฟกัสร้านหน่อย
เออเออ
อ่าเหี้ยรอด
เออ เออเออ ศึกแย่งชิง
เหี้ยตายยากจังวะ
เออเออเฮ้ย
ไม่ตายไม่ตาย้
โอ ย
ร้านหน่อยร้านหน่อย
จังหวะนี้แหละ
ไป
โอ้
เว้ยกูได้
กูขโมยของ
ไม่มีอาวุธเลยอะ
กูขโมย
เอาไป
กูได้เหี้ยอะไรมาเอ้ยกูขายของก่อน
เอา เอาตัวที่มันยากๆก่อนมาลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยกูได้คี damage เพิ่มขึ้น ไปมากเลย
ตัวนี้ต้องใช้กันไฟนะมีเกาะกันไฟกันปะ
อืม อะไรคือเกาะกันไฟ
มี
เกาะที่มันเพิ่ม Fire ซนอะ
ทำไม่เอาอีก
เกาะที่มัน
เดี๋ยวมึงเดินลงมาได้แล้ว
ไม่มีอ่ะ
เดินไปด้วยดีไปไหนอะตีไอ้อ้วนนี่เหรอ
สร้อยกันไฟ ไม่ใช่ อันเนี้ยสร้อยกันไฟมีอันนึงใครเอา
ทุบแม่ง
นะ
เป็นมีรองเท้ากันไฟไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ อ๋ออันนี้กูมีแล้วนี่
มีปะมีแล้วมีแล้ว drop เลยมึงใช้เลยใช้นี่เลย
กูไม่
พอต่อ
ตอบไงอะ
กด B แล้วก็กดลากออกมาเลยแล้วก็กดโอเค ไอบีมเก็บเลย
งั้น
กู
เอ็ม
กูใส่
ไม่มี
มีเกาะนี้ปะมีเกาะนี้กันปะ
อะไรอะ
เกาะกันไฟอ่ะ
ไหนอะขอเลยอะ
มีกูมีกูมี
เอามาเปมของกูเอามาให้กู
ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย
ก็ลอยอะ
เอามา drop มา drop กลับมา
กูมากูมาใส่แล้ว
ตอนนี้ค่ากันไฟกู200อะ
ไปกันไฟกู100ได้ไหม
มึงดูไงว่ากันไฟเฮ้ยกู200แล้ว
200 ที่เอา
เฮ้ยกู 35เว้ย
ที่กูสั่ง
เฮ้ย 35เท่ากันเลย
คี damage กู200อะ
มาลงมา
กู190
ไหนอะบอสอะ
มันใช้ skill ไม่ได้นะ
ใช้อะไรใช้อะไรตีใช้อะไรตี
ไอ้บอสตัวนี้เหรอธนูมานี่ขึ้นมาก่อน
เอ้า
นะเอ้า
บอสตัวนี้ใช้อะไรตี
เป็นเวลเยอะกู
ใช้ธาตุน้ำแข็งตีเว้ยใช้กระทาฮิวก็ได้
ดี กูขายของไป
กระทาฮิว
ธาตุน้ำแข็ง เนี่ยธาตุน้ำแข็ง
ใช้นี่อันนั้นตีไม่ทันหรอกมึงโดนมันตีตายก่อน ลงมากูใช้นี่ พร้อมยังไปมานี่
มานี่เนี่ยไปไม่ดูเพื่อนเลย
กูดูสมุดนี่อยู่
เดี๋ยวมา พาไปดูกล่องมันไม่รู้กล่องมันมีของ drop ยัง
เออเต็มตีไม้เต็ม
มันตีไม่ได้หลอดละอันนี้
อีเนี่ยมีกอง หัว เออน่ากลัว
เออลงลาวา
นี่มีของ drop มีของ drop มา
เฮ้ย ไหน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 
เออ
นี่ของลุงนะไม่ลุง
ของลุงเหี้ยอะไรพวกอือ
โอ้ของกากของกาก
เฮ้ยแต่ดวงกูดีมากเลยนะกูตีกล่องสองกล่องกูได้ลุงสองอันเลย เดินมา
เดินไปไหน
เฮ้ยเอ้า
นี้
มันไปทางเดิมไม่ใช่เหรอ
เดินทางนี้เนี่ยแค่นี้มึงหลงแล้ว
ไม่ตีกล่องเต็ม
ตีไม่ได้พี่อย่าจะติดเล่นดิ
ดูหน้าไป
อันเนี้ยมีเปอร์เซ็นต์ตายสูงมากเลย
อุ้ย
อันนี้
อุ้ยร้อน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 
ทำอะไรอ่ะ
นี่เหรอ
เอาแค่ตลกไอ้แว่น
เดินลงมา
ร้อนเนี่ยร้อน
กูค้านอยู่เนี่ย พวกเหี้ยนี่ติดเล่นจังวะ
ไหนวะมึงมากูมั่วแล้ว
ไม่มั่วกูมาแล้วมาหลายทีแล้วแต่กูตีมันไม่เคยชนะเลยชนะไปรอบเดียวเอง
ไม่มีโกน
มันมาแล้ว
เป็นทำ damage น้อยสุดในตีเลย
อะไร
20%
ไปยังดิ
ไหนมันดูไงวะ
มาละ
damage อะด้านบนซ้ายอะมันมี HP damage quest อะ
เห็นยังเห็นเลือดเห็นเลือดมันยัง
ไหนอะแล้วมันอยู่ไหนอะ
มานี่เดินมา ยิงตัวนี้ยิงตัวเล็กยิงตัวเล็กไม่ฮิวเลือดยิงตัวเล็กยิงตัวเล็กโฟกัสตัวเล็ก
ยิงตัวเล็กเป็นยิงตัวเล็กจะไปฟัง
ฮิวเลือดทีละ5,000เลยนะเว้ยระวังอันนี้หลบไปดีหลบไปดีหลบไปดี
กูจะยิงอยู่
โอ้ย
แต่มันโดนไม่แรงหรอกเพราะเรามีการไฟกัน
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เดี๋ยวเลือดต้อง14หลอดร้องจะตาย ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละ
เอ้ยกินคนไปโอ้โห
ตัวมันมีแค่นี้แหละลุมตีเดี๋ยวก็ตาย
โอ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
เอ้ย เอ้ยทำไมธนูมึงโกงจังอะนั่นมันธนูที่กูทำตกหรือเปล่า
ธ นูกูยิงเร็วมากมัน drop
ใช่ธนูที่กูทำตกไหมอะ
ไม่ได้มัน drop ให้กันไม่ได้ มัน drop อาวุธสีรุ้งให้กันไม่ได้
มึงหรอกให้ธนูกูทิ้งอะ
ไม่ได้หรอกมัน drop ให้กันไม่ได้
มันก็ใช้ skill ได้นี่
ใช้ skill ได้ถ้าจนกว่าจะถึงหน้าปากถ้ำบอสใช้ skill ไม่ได้ ไม่เพิ่งใช้ได้
อุ้ยมันกิ้งไปไหนนักหนากูเดินไม่ทันไงเหี้ย
โฟกัสตัวเล็กโฟกัสตัวเล็กยิงตัวเล็กยิงตัวเล็กยิงตัวเล็ก
ไหนวะตะเล็ก
ทำให้มันฮิวก่อน
เอ้ยมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วเอ้ยมันลงล่างโอ้ยโอ้โหโอ้ย
เห็นว่ามัน ฮิวละทีละ5,000อ่ะ ตีมานะก่อนแล้วกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระวังตายระวังตายระวังตาย
โอ้ยฮิวฮิว เดี๋ยวรู้
โดนทับแท็กกิ้งโดนกิ้งทับโคตรเจ็บเลย
แบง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 
ถ้ามันชาร์จอะถ้ามันชาร์จมันจะทำท่านี้ถ้ามันกระทืบพื้นอะแปลว่ามัน
เอิงเอิงเอิง
ถ้ามันกระทืบพื้นแปลว่ามันจะเรียกลูกน้องโอเคปะ
โอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตาย
โอ้ stamina หมดฮิวกันฮิวกัน
ฮิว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 ให้ตัวเล็กกูตีไปเออนั่นแหละ เนี่ยเห็นไหมลูกน้องมาละมันกระทืบพื้นละยิงลูกน้องยิงลูกน้องยิงลูกน้อง
เอ๊ะ
เออ
ตายไปตายไป
เออสวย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 ต้องงี้ต้องงี้
โอ้ยจริงนี่แรงหนาว
ถ้ามีคนใช้คาถาฮิวเนตี้มันไม่ตายหรอกเยอะ
ตายไปตายไป กูใช้เองกูใช้กระทางอยู่
ได้ไป
ตาย
โอ้ยโอ้ย เอ้ยลูกน้องลูกน้อง
น้องกูตีอยู่ มีสัตว์เลี้ยงฟีนิกซ์อะมันไม่เรียกฟีนิกซ์ออกมาทีอะ
ไอ้กูเล่นสัตว์เลี้ยงกันออกมาเอาสัตว์เลี้ยงกูออกมาโดนไฟตาย
ก็ไรประโยชน์
มา
เลยไอ้เหี้ยไม่ได้โชว์เลย
เป็นฮิวลูกน้องกูหน่อยดิ
อยู่แล้ว
ไม่รู้ไอ้สัตว์ตัวนั้นแดงแดงแดงมึงคืออะไรอ่ะ
skill ของไอตัว necromancer ลูกน้องมาแล้วลูกน้องมาแล้วยิงยิงยิงลูกน้อง
กูหิวทุกคนแล้ว
จริงว่ากูดีกูจะตายแล้วลูกน้องมา
ยิงมันยิงมันให้มันกลับไปรวมร่างมันกลับไป
หิว
เอ้ยมันหิวเลือด
รวมร่างแล้ว
หิวแล้วอุ้มอยู่แล้ววะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เต็มฟิวเข้าไปเต็ม
เข้าไปทำเหี้ยอะไรออกมา
โอ๊ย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 
มึงบ้าเปล่ามึงหวังว่ามึงโดนลาวาแล้วมึงจะไม่ตายอ่ะ
รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เฉย
ปล่อยมาเดี๋ยวมันก็กิ้งออกมาเดี๋ยวมันก็กิ้งออกมา
ของตกแต่งไง
เออ
มีกันไฟ 200อ่ะดีแล้วปกติกูไม่ใส่กันไฟอ่ะกูเล่นตายไป10
ตาย
รอบอ่ะ
ทุกคนไม่ต้องกลัวตายกูมีฮิว
ตายไม่ได้เพื่อนไอตัวนี้ว่ายากกว่าใช่ปะเดี๋ยวตัวต่อไปยากกว่านี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่มีแล้วยากอ่ะ
เราไม่มีของกันน้ำแข็งลูกน้องมาลูกน้องมา
กูฮิว ไหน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 
โฟมดโฟมดโอ้ยมันจะลงล่างแล้ว
มันกิ้งให้มันโอ้ยลิง
กูใช้น้ำแข็งกูใช้น้ำแข็งอือ
มาหมดตีไป
เต็มเต็มเต็มช่วยด้วยกูจะตายเฮ้ยมันติดน้ำแข็งกู
ยิงกูดาวอยู่กูฮิวให้อยู่
โอ้ย
กูฮิว
กูจะตายละกูหิวตัวเอง
ซอยอยู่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 
เตะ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 
ตายตาย
หลบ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 อันใหญ่แล้วเดินเข้าข้างในมันจะไม่โดนอันเล็ก
เออ
โอ้ยกูจะตายห่าแล้ว
หลบอันใหญ่แล้วเดินเข้าข้างในจะไม่โดน
stamina หมดกู stamina หมด
ฮิว
เข้าข้างในจะไม่โดนเล็ก
เออนึกเอ้า
เอ้าไอเบนตาย
เต็มตายชุบไม่ได้แล้ว
ทำไงอ่ะ
ต้องการชุบด้วยเพชร
100 อัน
มีเหรอ
ไม่มีหรอกกับเป็นตายแล้วเรียบร้อยติดเล่นนะ
ซื้อ
เออเดี๋ยวเข้าห้องมาดิ
ไม่ได้น่าจะได้แค่นี้นะ
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ตีตัวนี้เสร็จก็ออกก็เข้าใหม่แค่นั้นเอง
โอ้ไม่เต็มเลยกระจอกเลย
เออ กูขาดจะละฮิวให้เพื่อน
อยู่ที่อะไรไม่น่าตายมึงอะ
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตีมานะก่อนให้ลูกน้องกูตีไปจะได้ไม่หิว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายตายกันละ
ระวังระวังระวัง
รีบตีแล้ว
ถ้าเราตี5 ครั้งเราจะได้ดาบ
เออใช่ตี5 ครั้งก็ได้ดับลุง
เอียดาบกระจอก
เนี่ยมันลูกน้องมาแล้วดิ ตีให้อยู่ ไม่หิวหรอกระวังมันกิ้งมันจะกิ้งต่อ
ฮิว
เอ้ยมึงทำอะไรอยู่เนี่ย
กูปามตีบอลอยู่
เกาะแรกอะ
เออ
มึงไปสุ่มตัวดิ
รอก่อนเอ้ยมันจะมีตรงใกล้ๆตรงนั้นอะที่มันจะเป็นกล่องจดหมายอันนั้นคือมึงรับของได้นะไหม
เออถึงไปอ่ะ กูรับหมดละ
ตัวมึงกากอ่ะ
อะไรมีตังกี่บาทมีตังกี่บาทมีตังกี่
มีอยู่94,000
เนี่ยสุ่ม 40,000เอง
เฮ้ยไปสุ่มดีสุ่มแค่40,000เอง
ไอ้กูเฟียกู
อะไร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 
ร้านเลยร้าน
เฮ้ยแม่งหนีแม่งหนีแม่งกลัวกลัวโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
รัด
เออโอ้ยรองเท้าโอ้ของมันมีหมดแล้วด้วยว่ะ
รีเซ็ต โอ้ยมีเจ้าของซ้ำกูบอกแล้ว
เออตีมาต้องนาน
ไอ้พอเท่า
ไปไหนต่อ
ไป
สองสามอ่ะ
พอเท่าไป 1 2 1
ใช่วะ
เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย
หนึ่งสอง
เนี่ยเรียบร้อยมาเดินมาเดินมา ระวังนะทุกที่ตรงนี้คืออันตรายหมดเลย
อันนี้คืออะไรอันนี้คือด่านอะไรคือยังไง
อันนี้คือเราโดนตีได้แล้วเราก็ตีเขาได้
กูตีเบมเออ
มาตีบอสมาตีบอสมาตีบอสมึงตี
เออ
เออที่
เดียวกันเดินด้วยกันเดินด้วยกันระวังตายระวังตาย
อ๋อ
มึงเชื่อกูดิ
เบมมาเล่นด้วยกันมึงจะไปตีแมวทำไม
ต้องปล่อยมันไป
สวยตาย
เดินเดินพอเพื่อนดีไปไหนอะ
เห็นปะเห็นปะเห็นอาวุธคน
ไอ้อยู่กูเดินได้แค่นี้
เฮ้ยอาวุธแกงหยิบนี่หว่าเจอแกงหยิบปะเนี่ยเชื่อดิ
มาตามมาตาม
เฮ้ยกูอันดับ9
เนี่ยยกเขายกเขายกเขา
เฮ้ยขอโทษขอโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไล่มันไล่
ยกเขายกเขา ยกเขายกเขาเขาเก่งเขาเก่งไปเขาไป
ทำไงอะ
ลงมาข้างล่างเรา
ไอ้มึงพากูเล่นอะไรเนี่ย
เก่ง
ลง
สร้างบ้านเหรอ
มาข้างล่างดีกว่าสไวเวลหน่อย ไอตัวนั้นมันไปไหนละ
แล้วมันตามมา
ไหน
นี่อยู่เนี่ยนี่อยู่เนี่ย
ไม่ต้อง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 
เดี๋ยวกูผลักมันให้กูผลักมันให้กูผลักมันได้เฮ้ยลุงได้ไหมเฮ้ยได้ของปะ
เต็มกูเอาดิเอานี่ไอซันแวร์เนี่ยเอาซันแวร์ดิ
เออไม่ตาม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ซันแวร์ดิเอาซันแวร์
คนเดียวเหรออยู่คนเดียวเหรอ
คนเดียวเหรอคนเดียวเหรอคนเดียวเหรอคนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง
คนเดียวเรียบร้อย
ของตกของตก
ไปไม่ตกไม่ตกไม่ตกเรียวหายลงมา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 
ไม่ตก
ของมันตกได้นิดนึง
ตีแมวตีแมวตีแมว เฮ้ยมึงไปไหนกันอะ
เนี่ย
เก็บของ
ลงมาลงมา
เราสร้างบ้านนะ
ทางบ้านเดี๋ยวค่อยตีบอสก่อนยังไม่เคยตีบอสด่านนี้เลย
เฮ้ยธนูม่วงของม่วงดีป่ะ
ตีของรู้เท่านั้นตอนเนี้ย
โอเค
ลงมาลงมาอีกเร็วเป้าหมายเราอยู่อีกไกล เกิดอะไรขึ้นหรือมึงโดนใครตีใกล้ตายกดแซดเก็บปะ
ได้ได้
ไอเต็มหายเต็มหาย
กูนี่กูนี่
ข้ามสะพานข้ามสะพานมาข้ามสะพาน
เต็มกับว่ายน้ำว่ายน้ำ
ไม่ว่าปัญญาอ่อนไม่น้ำอ่ะ
เดินเลี้ยวขวา
เห็นมาแล้วบอสเห็นบอสป่ะ
ไหน
ไหนวะ
อันนี้มันอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อน
ไอตัวนี้มันตัวกระจอกเฮ้ยแล้วอะไรรอบล้อมเนี่ยอันนี้ skill ใครเนี่ย
เกี่ยวกูเองเกตจังเกิล
มันมีได้ไงอ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
มันจะแพ้ธาตุไฟธาตุที่อะไรก็ใช้ไปใช้อาวุธไฟธนูไฟไป
ธนูไงธนูไฟ
ใช้ไป
เฮ้ยกูโดน stun อ้าว
มานี่มา
ตายแล้ว
อยู่นี่คืออะไร
ไอ้ตัวนี้มันลูกกระจอกนี่เห็นไหมตัวใหญ่
ไม่ตัวที่กูใช้อ่ะมันคืออยู่แหละ
นี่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 มีคนตีอยู่ฆ่าคนฆ่าคน
ฆ่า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 มัน
เออฆ่ามันฆ่ามัน ระวังนะมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่เราต้องรัดให้ได้แค่นั้นเอง
กูเก่งละ
อะไรวะ
ค่อยๆนะค่อยๆนะระวังโดนรัดนะ
ถึง damage พี่ไม่แรงแต่พี่ก็มีไหลให้พักพิงอะ
นี่นี่
ใครโดนล้อมถอยออกมานะโดนตันว่ะ ขอรีบแป๊บ
กูเปิดโล่
ตีกันแรงมากเลยนะ ตัวนี้มันแพ้ทุกธาตุเลย
สิบแล้วสิบแล้ว เอเนจีหมด
ถอยมาถอยมา ถ้าสมมติว่ามีคนมาแย่งเรามาแย่งเราตีอ่ะเราปล่อยเลยนะเว้ย
ไปไป
เรารอตีช็อตสุดท้ายเข้าใจยัง
มัน
เฮ้ยมันเรียกลูกน้อง
กระโดดอะไรนะ
เรารอตีช็อตสุดท้ายเอา
กูไม่เล็งกู
เองมึงเหรอมากูกดให้กดโอ้ยโดนชน
กูผลักกูผลัก โอ้ยโอ้ยกูโดนล้อมกูโดนล้อม
รู้ได้มึงก่อนมึงได้มึงยังไม่ลดเลยเพื่อน
กูแทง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 
กูฮิวให้อยู่ไม่เป็นไรกูฮิวให้อยู่ กูฮิวให้ทุกคนอยู่ไม่ต้องห่วง
เอ็มถือธนู
มันเม่นโอ้ยกูไม่แทงแล้วกูจะตาย
โอ้ได้แขวน
โอ้ยกูโดนล้อมกูโดนล้อมเพื่อน
ไม่ตายไม่ตาย
เต็มฮิวเต็มฮิวให้หน่อย
ไหนอ่ะ
กูฮิวตัวเองก็ได้
นี่
เป็นที่ตัวเองไป
โอ้ยสี่ครั้งเลย
บ่อน้ำคืออะไรวะ บ่อน้ำฮิวเหรอ
บ่อน้ำฮิวบ่อน้ำฮิวเลือดเต็มบ่อน้ำฮิวเลือดเต็มใช่
เฮ้ย ดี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 
บ่อน้ำที่มีน้ำนะจะฮิวเลือดเต็ม
โอ้ยโอ้ยใครวิ่งชนวะ
ลูกน้องมา
ถึงที่จะดูเจ้าชู้แต่ก็มีไหลให้พักพิงอะแฟนเธอก็คงจะไม่ตัดสรู้อะไอเราก็รักจริงอะ
รอละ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 
รอเลย
ละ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 ใครไม่รักเลยครับ
ใครได้รับใครได้รับเลยนะระวังมีคนมาแย่ง
มันอยู่ที่ skill play ครับการรับเนี่ย
ว่ากูได้ปะ
โอ้กูได้
เพราะกู damage แรงผม
ว่ากูได้
ว่ากูอ่ะ เอ้ย
เฮ้ยอย่าวิ่งดิ
เอ้ยแม่งวิ่งอ่ะเสียจังหวะเลยอ่ะเอาแล้วใครน่ะ
นี่เหรอเรียบร้อยเรียบร้อย กูเองเฮ้ยเหมือน
ไม่ใช่แม่งวิ่งอ่ะ
มึงจะได้ของอันหนึ่งป่ะเปรมของทองไอของลุงอ่ะ
ของอะไรวะ
มีของลงด้วยเหรอ
เออเหมือนมึงจะได้อันหนึ่งไหมกูเห็นมึงเก็บอันหนึ่ง
อ๋อกูได้
ได้อะไรมา
ดาบ
เฮ้ยนี่
ดาบอะไรไม่รู้อะ
เฮ้ย
เป็นไง
ขี้โกงเฮ้ยไหน
ไอ้เลย
เนี่ย
เฮ้ย
กระทาฮิวใหญ่ป่าวะอุ้ย
อุ้ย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 เป็นมึง
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยของดีอันนี้ของดี
เสกต้นไม้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ของดีนี่ของดี
เฮ้ยทำไมทุกคนมีของลงหมดแล้วกูไม่มี
แบบมึงคนเดียวแล้วพี่ลงมาลงมา